เรียนรู้ที่จะรอคอยลงจากดอยด้วยกำไร 300,000 บาท ดอยแบบไหนที่คุณควรรอหรือว่าดอยแบบไหนที่คุณควร cut แล้วคุณน่าจะเจอบ่อยๆที่ว่าพอคุณ cut stop loss เรียบร้อยแล้วแล้วมันก็บินกลับขึ้นไปตามทิศทางเดิมน่าจะเจอทุกคนแล้วก็แม้แต่ช่วงสัปดาห์ 2-3 วันที่ผ่านมาก็มีสมาชิกที่บ่นเรื่องนี้เช่นเดียวกันว่าโอ้พอโดน SL โดน stop loss เรียบร้อยแล้วก็เด้งกลับแต่ว่าจริงๆแล้วคือความอดทนหนักแน่นในการรอตามเงื่อนไขเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หนักแน่นพอนะครับตามประสบการณ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่มาในตลาดนี้ก็เลยอยากจะบอกว่าคือถ้ามันไม่ผิดเงื่อนไขคุณก็จะต้องรออย่างเข้มแข็งฮะ แต่เรื่องของดอยรอบนี้ของผมเนี่ยมันเนื่องจากตระกูล GBP หลายคู่ฮะที่เรามองว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ใน time frame ที่เรียกว่า time frame ใหญ่กันละกันตั้งแต่ 4 ชั่วโมงแล้วก็ day เป็นต้นไปเนี่ยมันมีท่าทีที่เป็นขาขึ้นเราก็กำลังลุ้นที่มันจะ breakout แล้วไปต่อส่วนเหตุผลของการติดดอยก็เป็นเรื่องธรรมดาก็คือทำกำไรแล้วเราก็ปิดเรียบร้อยแล้วแต่เราก็กะว่ามันจะไปต่อถูกไหมโดยปกติถ้า breakout คือมันก็ไปต่อเราก็ต้องเข้าสะสม buy ไว้ต่อตามแนวรับนั่นเองใน time frame ที่เล็กลงอย่าง1ชั่วโมงถือออเดอร์ห่อข้ามสัปดาห์มาซึ่งวันจันทร์ก็เป็นเรื่องปกติแหละที่ก็ต้องผมก็ต้องเข้าใจว่ามันยังไม่ไปหรอกแต่ถ้ามันไปก็ดีไงบางจันทร์มันก็ไปเลยนะแต่ว่าบางวันจันทร์มันก็จะเป็นแบบวิ่งไปให้เราดีใจแล้วมันก็กลับมาที่เดิมนะซึ่งจันทร์ที่ผ่านมาก็เป็นแบบนั้นแหละเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อผ่านวันจันทร์มาแล้วสิ่งที่คุณจะต้องรอคอยที่กราฟที่จะเฉลยมาให้เราคือวันอังคารก็คือเมื่อวานนี้นั่นเอง สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างที่คุณติดดอยว่าระหว่างที่คุณรอคุณจะรอแบบไหนคือการรอคอยแบบติดดอยครั้งนี้มันเป็นการรอคอยแบบ MM ไว้แล้วล่ะบางส่วนแต่ว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเกิดการย่อตัวลงเกินความคาดหมาย GBP ก็ลงมาครับจากแนวต้านด้านบนสุดนะฮะลงมาถึงแนวรับที่เดิมเลยที่มันเคยขึ้นไปนะก็ติดดอยมาระหว่างทางนั่นแหละถ้าติดดอยแบบนี้จะทำยังไงก็จุดตัดสินใจง่ายๆก็คือถ้ามันไม่ผิดเงื่อนไขในขาขึ้นเราก็ยังคงรอต่อไปคุณจะต้องหนักแน่นในเหตุผลในการเข้าออเดอร์ของคุณก่อนถ้าเกิดว่ามันยังอยู่ในเงื่อนไขที่มันจะขึ้นต่อคุณก็ต้องรอได้แบบไม่ cut ต้องเข้าใจด้วยว่าคุณเข้าออเดอร์เพราะอะไรอย่าฟังเสียงคนอื่นอาจจะมีโอ๊ย cut แล้วไม่น่าขึ้นแล้วโอ๊ยลงมาขนาดนี้เปลี่ยนแนวโน้มแล้วคือคุณต้องเข้าใจก่อนนะแต่ละคนมองกราฟไม่เหมือนกันและแนวโน้มของเขาเนี่ยแนวโน้มอะไรฮะอาจจะไม่ใช่แนวโน้มใน time frame ใหญ่แบบที่เราดูอยู่ซึ่งผมก็จะมีจุด stop loss ของผมอยู่แล้วล่ะคือถ้าหลุดแนวรับ day เนี่ยผมก็จะต้อง cut แต่มันไม่หลุดไงในเมื่อมันไม่หลุดมันก็คือรอฮะแล้วระหว่างรอเราทำอะไรฮะต้องดูไหมต้องไปนั่งเฝ้าส่งกระแสจิตใส่กราฟไหมมันไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เสียเวลาชีวิตด้วยในเมื่อคุณมีทุนที่เพียงพอแล้ว MM ไว้แล้วแล้วก็ติดอยู่ก็รอตามเงื่อนไขถ้าไม่ผิดเงื่อนไขก็ยังไม่ cut ก็รอเท่านั้นเองเราก็มีเงื่อนไขของเราอยู่แล้วนะฮะว่าเราจะ cut ตรงไหนไม่ cut ตรงไหนรอดูท่าทีว่ากราฟจะเอายังไงนะเพราะเราไม่สามารถบังคับทิศทางกราฟของตลาดได้เรามีเพียงแต่ว่าบังคับตัวเองว่าจะเทรดยังไงสุดท้ายฮะวันอังคารตลาดก็เฉลยว่าไม่หลุดแนวรับแล้วเด้งกลับทีนี้ เวลามันเด้งกลับเนี่ยหลายคนก็จะรีบปิดกำไรกลัวว่ามันจะกลับมาติดลบอีกถูกไหมฮะแต่ทีนี้เมื่อเวลามันทะลุแนวรับตอนที่มันเด้งเนี่ยคุณก็ต้องดูว่ามันทะลุแนวต้านหรือเปล่าและเป้าหมายเดิมของคุณเนี่ยอยู่ที่ไหนเมื่อไม่หลุดแนวรับมันก็คือขึ้นต่อเมื่อมันขึ้นต่อสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือไปปิดกำไรที่แนวต้านครับไม่ใช่รีบปิดคุณนึกออกไหมคุณสมมติว่าคุณรอมา2วัน3วันเนี่ยด้วยการติดลบสัก 5-6 พันเหรียญแต่รอบนี้ผมติดลบประมาณ10,000 เหรียญนะสูงสุดสุดท้ายมันก็กลับมาจนถึงแนวต้านเดิมเลยครับที่มันยังไม่ผ่านด้วยกำไร 9,500 เหรียญก็สมควรแก่เวลานะถ้าถามว่าถือจากวันศุกร์มาแล้วปิดวันอังคารที่ 9,500 เหรียญคุ้มไหมสำหรับผมคุ้มแล้วผมก็ปิดฮะสรุปแล้วก็คือถ้าคุณดอย 1 คุณจะต้องตั้งสติก่อนแล้วก็วิเคราะห์ดูว่ามันผิดเงื่อนไขในฝั่งที่คุณเทรดหรือเปล่าถ้ามันยังไม่ผิดเงื่อนไขสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือรออย่างมีเหตุผลรออย่างมีเหตุผลแล้วกราฟตอบกลับมาว่าถูกทางเมื่อกราฟกลับมาถูกทางสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าปิดกำไรที่ไหนซึ่งจะคุ้มค่ากับการที่คุณรอมาในเมื่อมันไม่ผิดเงื่อนไขแล้วมันก็จะต้องไปต่อ ถ้าไม่อยากดอยก็อย่าเพิ่งเข้าเร็วก็จะเป็นบทเรียนสำหรับผมในครั้งต่อไปเราก็จะเรียนรู้จากความผิดพลาดนำความผิดพลาดมาเป็นบทเรียนแต่ที่ดีกว่านั้นก็คือเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นครับไปเป็นบทเรียนของเราเราก็จะไม่เจ็บตัวแล้วก็พัฒนาไปต่อได้อย่างรวดเร็วครับ